คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อค้าฮานอยวันที่สามกุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
เมื่อนี้ก็แตกซีน้อยเนาะพ่อเนาะ
แขกคือเน่า
แตกซีน้อยกับท่านผู้ชมขาเก้าแปดเฉพาะกิจ ศูนย์สามพิเศษ แปดสองปกติสามศูนย์ วี ไอ พี โอ้ แน่นอนอีหลีพ่อ กินได้สบายสบายเลยเอาไปต่อนะพ่อเนาะ
ครับ
ฟังความอยู่มือนี่ฟังความอยู่ เอาไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ พ่อพรมสยาง โอเคพร้อมแล้วค่ะพ่อค่ะ
วิ่งรูดลักที่เขาละ
จ้า วิ่งรูด
ครับ ห้าหกเจ็ด
สาม สี่ห้า หกเจ็ด
ตัวประกบก็แปดเข้าศูนย์หนึ่งสอง
แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง จับคู่
จับคู่ก็ไล่ไปตาม นั่นละ
สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง เอาพ่อ ตัวใดเพิ่มเติมค่ะบาดนี้
ตัวเติมมันก็ เจ็ดเก้าเจ็ดโอเจ็ดเก้าหกเก้า
เจ็ดเก้า หกเก้า
เจ็ดสามหกสามห้าสาม
เจ็ดสามหกสามห้าสาม
นี่เท่านั้นละ
นี่เท่านั้นเนาะพ่อเนาะ เน้นตัวใดเนาะพ่อ
เน้นเจ็ดสามกับเจ็ดเก้านี่ละ
ติดสามก็ติดเก้าเนาะ
ครับ
ติดสาม ติดสามก็ติดเก้า
ตัวพวกนั้นก็มาได้เบิดทันละ
จ้า
แค่ว่ามัน เลขระวังมันก็มี เก้ากับสามนะ
เลขระวังเนาะ ระวังเก้ากับสาม
ถ้ามันนี่ว่าระวังแปดกับสองกับไม่หรือแปดสองก็ได้
อืม ก็มาดีอยู่เนาะพ่อเนาะ เลขระวังสั่งใดอยู่ช่วงนี้เนาะพ่อเนาะ โอเคอยู่
ครับ
ระวังเก้ากับสาม มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่พ่อ
บอ
เอาหนูขออนุญาตสรุปตัวเลขเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าขอขออนุญาตสรุปตัวเลขแนวทางของพ่อเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรมเนาะค่ะเนาะ ให้เห็นชัดๆ เดี๋ยวจะเปิดไฟจังหน่อยก่อนคือบ่เห็นบ่ชัดเท่าไหร่ โอเค จ้าพ่อขออนุญาตสรุปตัวเลขแนวทางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรมประจำวันศุกร์ที่สาม กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิ่งรูดลักพ่อให้สามสี่ห้าหกเจ็ด ตัวประกบแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เลขจับคู่ สามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามสอง สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง ห้าแปดห้า ห้าแปดห้าเก้า เขียนผิด ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง ตัวที่พ่อเพิ่มเติมเข้ามากัน เจ็ดเก้าหกเก้าเจ็ดสามหกสามแล้วก็ห้าสามพร้อม พ่อบอกว่าให้ระวัง เก้ากับสามเนาะพ่อเนาะ
ครับ
วันศุกร์ให้ระวังเก้ากับสาม ตัวที่พ่อเน้นให้ติดเก้าก็ติดสามก็จะมีสามแปดสามเก้า สามศูนย์สามหนึ่งสามสองสี่เก้าห้าเก้า เจ็ดเก้าหกเก้าเจ็ดสามหกสามห้าสาม มีแค่นี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้า อันตัวเน้นมันบ่ตัวตัวบ่เน้นกับเขาคือกันเนาะพ่อเนาะ คือจังมือนี่
เอากัน
คือจังมือนี่สามศูนย์ศูนย์สามมาตั้งสองเที่ยว
มัน ครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็เรียนได้วัดสุดโตค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่า เอ่อพ่อเพิ่นเน้นให้เพราะว่าเป็นตัวตัวหลักของมือนี้ก็คือติดเก้าก็ติดสามเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามือนี้กับแปดกับสองกับมาอยู่เนี่ยพ่อเนาะมาตลอดคือกัน จ้า
มาคือกัน
มาคือกันเพราะฉะนั้น คือสามารถเน้นได้ ตัวบ่เน้นก็คือเอาไว้คือเก่านะคะ สมมุติว่าตัวเน้นซื้อยี่สิบบาท ตัวบ่เน้นก็ต้องเอาสิบบาทกันไว้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางของพ่อพรม
ครับ
โอกาสพลาดมีหน่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะ หลายท่านหลายคนว่ามันหลายตัวมันหลายตัวแต่มันเข้าทุกน้อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันหลายตัวแต่มันเข้าทุกน้อย เล่นตาละบาทนี่ก็บ่ขาดทุนนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับผมนั่น
ผู้ใดงบหน่อยก็เล่นตาละบาทหนึ่งคูณหนึ่งจังซี่ก็ได้แล้วเนาะพ่อเนาะ ประมาณนี้ก็ได้
ครับแต่น้อยผู้อื่นเพิ่นแยกให้ก็น้อยละหลายโตคือกัน
แม่นพ่อแม่น เออ
บ่รุดแปดโตหรอกแต่ละน้อยอ่ะ
<laughs> เจ็ดตัวอย่างต่ำ
เขาเข้ากับสี่น้อยกัน
จ้า
สี่น้อยก็น้อยละห้าโตเท่านั้นละ
ค่ะแม่นอยู่ ของพ่อรวมเบ็ดเสร็จแล้วมันแค่ยี่สิบเนาะพ่อเนาะ
เออ
จ้าก็แค่นั้นก็ต้องชมค่ะ ถ้าผู้ใดสิรูดก็คือรูดหลักเก้ากับหลักสามประมาณนี้นะคะ
เน้นน้อยหนึ่งก็ไปเขาน้อยหนึ่งคือเขาผู้อื่นก็ได้
แม่นแม่นแม่นอันนี้ของพ่อตีรวมไปเลยเนาะพ่อเนาะ มันก็เข้ากลับกลับ
ครับ
ห้วยมื้อนี้ว่ามันเข้าทั้งสี่น้อยอยู่
เขาเวิร์ดแหละ
ค่ะ นี่คือชัวร์แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถึงแม้ว่าจะเข้า น้อยละบนหรือล่างสิก็ได้คือเก่า บ่ได้บ่ได้ขาดทุนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้า กับสำหรับมื้อนี้ก็ก็มีผู้ เอ่อเพิ่นแบ่งปันน้ำใจไปบูชาครูพ่ออยู่ เพิ่นโทรมาบอกหนูเพิ่นก็เลยบอกว่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรบอกพ่อพรมก็เลยว่าจั่งซี้หนูก็เลยโทรบอกพ่อนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะพ่อมีหยังสิเว้ากับ เอฟ ซี กับแฟนคลับบ่พ่อท้ายคลิป
ครับ ผู้ที่โอนเงินก็ให้เพิ่นถือหลายๆก็เขาผู้ละ
แม่นพ่อ
มีเงินล้านเงินแสนผู้ละเพิ่นโอนมาให้ก็ได้
ค่ะ
แต่เลขมันก็มีอย่างซั่นละคัน ลางมือก็เข้าโต เข้าเจาะลางมือก็มันก็เข้าอยู่นำกันนี่แหละแต่ว่าแต่ละน้อยเนี่ยมันก็ ออก บ่ซ้ำกันนั่นนะมันก็เลย ตัวตัวเน้นก็ มีอยู่ตัวเน้นก็มีอยู่แต่มันสิออกน้อยหนึ่งสองน้อยไปจังซี่ล่ะ แต่ว่าตัวอื่นก็เขาว่านำกันอยู่คือเขากับ ที่น้อยก็เขาเวิร์ดสุน้อยคือเขา
ค่ะ
อยู่ใน คันผู้ใดเล่นก็ พิจารณาเบิ่งว่ามันหลายตัวอยู่ดอก แต่ว่ามัน ถือน้อยละหาตัวเท่านั้นละ แล้ว
แม่น
อาจารย์เดินคนก็แยกให้อยู่แต่ว่าเพิ่นเน้นน้อยหนึ่งก็แล่นไปเขาน้อยหนึ่งที่เขานั่นละ
<laughs>
มันก็ว่าแน่นอนดอกเขาก็เหมาไปเลยมันก็เขาถุงน้อยอยู่ดอก
ค่ะ
ผู้คนก็สิว่ามันหลายอยู่ดอกแต่มันเขาถุงน้อย
ค่ะ
อ่างั้น จะไปเรียก เอาน้อยนั่นน้อยนี่เน้นน้อยหนึ่งก็เขาน้อยหนึ่งเข้าไปเอาน้อยนั่นไปแล่นไปเขาน้อยเงินมันก็บ่ถือคือเขานั่นละ
ค่ะ
มันก็มีเท่านั้นแหละค่อยเล่นค่อยเบิ่งค่อยหยังไป
ค่อยพิจารณาไปเนาะพ่อ
เฮ็ด ครับก็มีเท่านั้นละ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะกับ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะก็คัดกรองมืออีกเทื่อนึง เพราะว่าเงินทองมันของหายากเนาะพ่อเนาะอย่าซื้อหลาย
ครับ ครับ
ซื้อตาละบาทสองบาทไปสำหรับผู้ทุนหน่อยสำหรับผู้เพิ่นเคยติดตามประจำของพ่อพรหมเพิ่นก็ มีความมั่นใจพอสมควรเนาะค่ะเนาะก็ขอให้เพิ่นโชคดีผู้ใดที่ โอนแบ่งปันมาให้แอดแน่ให้พ่อพรหมแน่ก็ขอให้ ถือทุกน้อยทุกน้อยแล้วก็ถือหลายๆเนาะค่ะเนาะ ขอให้มีโชคมีลาภขอให้เงินไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึงตึงทุกท่านทุกคนที่มีความประสงค์ดีทุกท่านทุกคนที่เข้ามาอยู่ในช่องนี้
ครับ
ให้ถือ ตลอด ที่เป็น เอฟ ซี ของพ่อพรหมนี่ว่ามันถือว่าตลอดอยู่เนาะพ่อเนาะ ว่ามันโชคมันหมานมาตลอดอยู่
ครับว่ามัน บ่ลดจักมื้อเลย
ค่ะ อืมบ่หลุดจักมือ ถ้าติดตามตลอดบ่ได้ไปเรียนไป อาจารย์อื่นสมมุติว่าเฮาประจำกับพ่อพรหมจังซี่กับพ่อพรหมตลอดจังซี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้หนูเป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชม
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนได้ไป เป็นแนวทางได้ไปเสี่ยงซื้อได้มีโชคมีชัยมีค่าปลาทูมีค่าไข่ มีค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนาะพ่อเนาะขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะพ่อคะขอบพระคุณมากค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะพ่อเนาะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ